นี่คือ Full Moon อีกใบหนึ่งที่มีขนาดใบใหญ่นะคะ ใบนี้นะคะก็คือขนาด 10 นิ้ว มีน้ำหนักประมาณ 2 กิโล 2 กิโลกว่าเลยนะคะ หนักมากเลยนะคะ แล้วก็ ความหนาของขันนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ที่กว้างสุดก็คือ 1 เซนติเมตรนะคะ มีความหนามากเลยนะคะสำหรับ Full Moon ใบนี้นะคะ เป็น Full Moon ที่เรานำเข้ามารอบล่าสุดนะคะ ที่เป็นขนาดใหญ่ 10 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบเสียงกันนะคะว่าสำหรับใบนี้นะคะ นี่ยังไม่ได้เคย test นะคะ ก็มาลอง test กันดูนะคะว่าเป็นอย่างไร โอ้โห หนักแน่นมั่นคง เสียงดี เสียงกังวาน เป็นไงบ้างคะ นี่แหละเสน่ห์ของ Full Moon Full Moon นะคะ เสน่ห์ของเขาเลยนะคะ ก็คือเสียงของเขาเนี่ยจะมีเป็น ความหนักแน่นนะ เสียงจะแน่นมาก นี่คือคลึงแบบเบาๆเลยนะคะ โอ้ ดีมากเลยนะคะ เสียง ไม่ทราบว่าผ่านทางคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีคลื่นเสียงถ้ามีความถี่มากเนี่ย เสียงโทรศัพท์อาจจะดังอาจจะไม่ได้ยินนะคะ แต่บอกได้เลยว่า โอ้โห เสียงแบบร้องเพลงก้องกังวานอยู่เลยค่ะ เอาละ เดี๋ยวเราลองมาเติมสายน้ำลงไปนะคะ ดูซิว่าถ้าร่วมเล่นกับสายน้ำแล้วเป็นอย่างไร เอาละค่ะ เราเติมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ มวลเหล่าดอกไม้ เพื่อเพิ่มความสุนทรียะ นะคะ ก็ใส่ดอกเข็มสีแดงแล้วก็สีเหลืองลงไป ดอกเข็มก็หาจากแถวนี้ค่ะ โอเค นี่เลย สุนทรียะ การร่วมขับขานระหว่าง ขันสมาธิ ขันร้องเพลงกับสายน้ำแล้วก็มวลเหล่าดอกไม้ เราลองมาบรรเลงกันเลยค่ะ ขันใบนี้นะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าสัมผัสไวมาก น้ำนี่คือเรียกว่าไม่ต้องออกแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ กล้องไม่ตรง <laughs> ไม่ต้องออกแรงมากเลยนะคะ แต่สายน้ำนี่วิ่งแบบกระเซ็นผ่านชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ กระเด็นกระเซ็นเข้ามาที่ผิวสัมผัสของฝ่ามือข้อมือนะคะ โอ้ เย็นชุ่มฉ่ำมาก แล้วก็เสียงดีหนักแน่นมากเลย โอ้ สายน้ำนี่พอกระทบกายสัมผัสนะคะ มันทำให้เกิดความรู้สึกชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะคะ เสียงนะคะ ก็เป็นสุนทรียะร่วมกับสายน้ำ โอ้ดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือ Full Moon นะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะสำหรับใบนี้เพิ่งลงคลิปนะคะ ยังไม่มีเจ้าของรีบๆกันนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ เดี๋ยวราคาจะลงไว้ที่โพสต์ในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ